พระราชทานอภัยโทษทักษิณเหลือจำคุกต่อไปอีก1 ปี หลังรับโทษแล้ว 10 วัน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชหัตถ์เลขาพระราชทานอภัยโทษลดโทษทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปี หลังจำคุกแล้ว 10 วัน วันที่ 1 กันยายน 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชหัตถาเลขาพระราชทานอภัยโทษ ความว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งพิพากษาจำนวน 3 คดี คดีที่ 1 คดีหมายเลขแดงที่อม 4/2551 ความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุก 3 ปี คดีที่ 2 คดีหมายเลขแดงที่อม 10/2552 ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐกำหนดโทษจำคุก 2 ปี ซึ่งคดีที่ 1 กับคดีที่ 2 นับโทษซ้อนกันร่วมกำหนดโทษจำคุก 3 ปี และคดีที่ 3 คดีหมายเลขแดงที่อม 5/2551 ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุก 5 ปีร่วมกำหนดโทษจำคุก 8 ปี รับโทษมาแล้ว 10 วัน เหลือโทษจำคุก 7 ปี 11 เดือน 20 วัน ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดและกระทำ มีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพป่วย ต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี